สวัสดีครับ วันนี้ สับปะรดคันที่ 7 ของทีมงานช้างป่าก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณไปยังพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ช่วย อุดหนุนคะแนนมานะครับ ให้เราได้มีคะแนนมาจัดซื้อต้นสับปะรดนะครับ มาช่วยน้องช้างนะครับ ผมขอบคุณไปยังพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ช่องช้างสุรินทร์ด้วยนะครับ ที่เป็นสะพานบุญให้กับทีมงานช้างป่านะครับ มาเป็นสะพานบุญให้กับทีมงานช้างป่าของเรา ได้ร่วมสมทบทุนนะครับ มาไลฟ์สดขายอาหารออนไลน์ ให้กับทีมงานช้างป่านะครับ ได้สมทบทุนนะครับ จัดซื้อต้นสับปะรดนะครับ นี่เป็นคันที่ 7 ของเรานะครับ คันที่ 7 แล้วนะครับ ไม่ใช่ เราก็ไม่คิดว่าจะได้มีถึงคันที่ 7 นะครับ เพราะว่า ทีมงานช้างป่าของเราก็เปิดมาใหม่นะครับ และทีนี้ช่องที่มาไลฟ์สดขายผลไม้ให้ก็ช่องช้างสุรินทร์ก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ ที่ ยอด sub ยอดผู้ติดตามแค่หลักพันนะครับพันสองพันนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะสามารถสมทบทุนได้ถึงคันที่ 7 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปยังพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายนะครับ แข็งแรงนะครับ ความเจ็บอย่าใกล้ความไข้อย่าให้มีนะครับ พระครูประกรรมรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ บุญนำพานะครับนำพาให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ผม สับปะรดงวดนี้สวยนะครับ สวย สวยมากนะครับ ต้นสับปะรดงวดนี้นะครับ ช้างกินดีนะครับ สับปะรดงวดนี้เพราะว่า สับปะรดที่เราเอาคัน นี้ก็คือแบบ สับปะรดสดนะครับ แล้วก็เก็บไว้ได้หลายวันนะครับ สับปะรดทำไมบางท่านอาจว่าเอ้าทำไมต้องซื้อสับปะรดด้วยไม่ซื้ออย่างอื่น คือต้นสับปะรดสามารถเก็บไว้กินได้หลายวันนะครับ กินได้หลายวัน ยิ่งแห้งๆยิ่งเหี่ยวๆเขาก็ยิ่งกินดีนะครับ ยิ่งกินดีนะครับ ผม เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ช้างตกงานลงมาอยู่บ้านเยอะนะครับเนาะลงมาอยู่ที่หมู่บ้านเยอะ การสั่งสับปะรดแต่ละทีเราก็ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลานะครับ นี่กว่าเราจะ สมทบคะแนนมาซื้อต้นสับปะรดคันหนึ่งได้ก็ต้องใช้เวลาบางทีก็ เดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งเพราะว่าเรา ลดวันทำการลงมาเหลืออยู่วันเดียวนะครับลดวันทำการลงมาอยู่วันเดียว แล้วก็หักค่าใช้จ่ายนะครับหักค่าใช้จ่ายออกหักค่าใช้จ่ายออกแล้วก็ เหลือแล้วก็มาสมทบทุนนะครับ ซื้อต้นสับปะรดนะครับ ให้กับน้องช้างของเรานะครับ น้องช้าง ก็ดีใจนะครับขอบคุณไปยัง ทีมงานช้างป่าทุกท่านด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณไปยังทีมงานช้างป่าทุกท่านนะครับ คันที่7นะครับคันที่7แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะสมทบทุนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะรวบรวมคะแนนนะครับ ไว้เป็นคันที่8ที่9ไปเรื่อยๆนะครับผมก็อยู่ที่ว่า พ่อแม่ FC ทุกๆท่านนะครับจะช่วยเมตตา จะรักจะช่วยเมตตาน้องช้างของทีมงานช้างป่าของเรา ได้นานขนาดไหนนะครับก็ต้อง ขอบคุณมากๆนะครับผม ช่วยช้างถึงช้างนะครับช่วยช้างถึงช้างนะครับ คะแนนทุกคะแนนที่ท่านมอบให้กับเรามาท่านได้ช่วยช้างจริงๆนะครับได้ช่วยช้างถึงช้างนะครับช่วยช้างถึงช้างจริงๆนะครับผม ไม่ต้องห่วงว่า ช่วยช้างไม่ถึงช้างนะครับช่วยช้างถึงช้างจริงๆนะครับเราก็จะทำคะแนนทุกคะแนนให้มีประโยชน์ให้มีคุณค่าที่สุดนะครับ ถ้าผิดพลาดหรือว่าบกพร่องประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่แห่งนี้ด้วยนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับมีสิ่งไหนที่ จะแนะนำจะ ให้ทางทีมงานปรับปรุงก็ ร่วมทัก เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับว่าต้องการให้ทีมงานปรับปรุงทำอย่างนั้นอย่างนี้ มีความคิดว่าทำยังไงนะครับจะดีขึ้นก็ ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม น้อมรับฟังทุกข้อเสนอแนะนะครับ <coughs> วันนี้ก็ อากาศก็จะ ตอนเช้าก็จะเอาสดใสสดใสนะครับเพราะว่า ฝนตกครับฝนตก เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนฝนตกนะครับ เมื่อคืนฝนตก ตกก็ตกไม่แรงนะครับตกก็ตกแค่ พอสำนึงนะครับผม นะครับ ก็ต้อง ท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ หนึ่งแชร์ของท่านก็เท่ากับหนึ่งสะพานบุญของเรานะครับ แชร์ออกไปเยอะๆนะครับคนจะได้รู้ว่าทีมงานของเราช่วยช้างถึงช้างจริงนะครับจะได้ดูว่าพ่อแม่ FC ที่สมทบคะแนนมา ช่วยเนี่ยไม่ได้ช่วยเปล่านะครับช่วยช้างถึงช้างจริงนะครับ ช่วยช้างถึงช้างจริง นี่นะครับ สับปะรดของเรานะครับ นี่นะครับผม ทีมงานก็ยังไม่มากันนะครับเพราะว่าต้นสับปะรด รถมาแต่เช้านะครับมาตั้งแต่ตี 3นะครับมานอนรอนะครับ ช่วงเช้าอย่างนี้ทีมงานก็แต่ละท่านก็ไปหาตัดหญ้าให้ช้างนะครับสักพักนะครับทีมงานเข้ามาเราจะ ทำการ ถ่ายทอด ตอนแจกให้ท่านได้รับชมกันอีกทีนะครับผม นี่นะครับ เยอะนะครับเยอะได้เยอะอยู่นะครับ เห็น เพราะว่ามันเป็นสับปะรดที่ คนขึ้นนะครับ ไม่ใช่รถขึ้น นะครับ เขา คิวเยอะนะครับ เห็นถามว่าเดี๋ยวเสร็จจากพวกเราก็มีคิวต่อคิวเยอะมากนะครับ ช่วงนี้ช้างตกงานมาอยู่บ้านเยอะ ครับ ทีมงานช้างป่าก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณนะครับ ไปยังพ่อๆแม่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่ร่วมสมทบทุนแล้วก็ร่วมด้วยช่วยให้กำลังใจกับทีมงานช้างป่ามาตลอดนะครับ ขอบคุณไปยังช่องช้างสุรินทร์อีกครั้งนะครับ ที่มาเป็นสะพานบุญให้กับทีมงานช้างป่าของเรานะครับ ได้ ร่วมสมทบทุนจัดซื้อต้นสับปะรดให้กับน้องช้างนะครับ ก็ดีใจนะครับที่มีวันนี้ได้นะครับ ก็ไม่คิดว่าจะสามารถสมทบทุนหรือว่าทำให้มีถึงขั้นที่ 7 ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ น้องช้างของเรานะครับช้างในทีมงานของเรานะครับนู่นก็พลายมอสนะครับพลายมอสแล้วก็พังกำแพงนะครับ ก็จะอยู่โซนเดียวกันนะครับ อยู่โซนเดียวกันพลายมอสของเราก็ตกมันนะครับตอนนี้ตกมันตอนนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตอาการ ตกมันของพลายมอสให้ท่านพ่อๆแม่ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ น้องช้างได้กินอิ่มกันอีกแล้วครับ กินอิ่มกันอีกแล้วนะครับ แต่ ต้องรอสักนิดนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทีมงานยังมาไม่ครบทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผม ขอบคุณ กำลังใจทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ ช่วยกับทีมงานช้างป่าของเรามานะครับ ผมสวัสดีครับ